สวัสดีทุกท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะสำหรับ episode นี้มาอัปเดตนะคะในที่สุดนะคะเปิดกล้องแล้วถ่ายทำกันอยู่นะคะวันนี้วันไหนยังไงก็เธอค่ะซึ่งก็เป็นภาคต่อนะคะในมุมมองความรักนะคะของพี่ชายบ้างก็คือสางเหยียนนั่นเองจากที่พวกเราดูในมุมมองความรักนะคะของน้องสาวก็คือสางจือไปแล้วนะคะในแอบรักให้เธอรู้นะคะกับคุณเฉินเจ๋อหยวนค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะแล้วในเวอร์ชั่นของซางจือนะคะก็มีซางเหยียนที่น่ารักมากๆเช่นเดียวกันนะคะแล้วหลายๆท่านก็อยากให้คุณหมานะคะมาเป็น <laughs> ซางเหยียนในเวอร์ชั่นที่เป็นตัวเต็มเนาะแต่ว่ารู้สึกว่าจะเป็นคนละเจ้าภาพกันนะคะก็คือบริษัทซึ่งเป็นผู้อำนวยการสร้างนั้นคนละเจ้าภาพกันนั่นเองก็เลยทำให้ไม่ได้ใช้บริการนะคะของซางเหยียนท่านเดิมค่ะทีนี้มาเคาะลงตัวที่โอ้โหหมุนไปมาเลยนะคะเรื่องนี้พระเอกนั้นเปลี่ยนมาเรื่อยๆค่ะแต่ว่าที่โดนใจมากที่สุดน่าจะเป็นข่าวของคุณจางหลิงเหอนะคะคู่กับคุณ หวังเสี่ยวหรันนะคะเพราะว่าเหมือนกับเดินออกมาจากในนวนิยายต้นฉบับโดยเฉพาะนางเอกเรื่องนี้นะคะบทของเหวินอี้ฝานนั้นจะต้องสวยมากๆค่ะสวยในระดับดาราภาพยนตร์ผู้หญิงเลยนะคะซึ่งเป็นนางเอกอะไรแบบนี้คือสวยมากๆคือแค่คนมองแล้วก็แบบสะกดจิตสะกดตาจริงๆนะคะแต่ทีนี้ตอนนี้ก็เคาะเรียบร้อยมาช่วงหนึ่งแล้วนะคะมีข่าวมาช่วงหนึ่งแล้วว่าคุณไปจิ้งถิงจะมาเป็นซางเหยียนนะคะพี่ชายจอมกวนนั่นเองค่ะจริงๆคุณไปจิ้งถิงนั้นก็ได้อยู่นะเพราะว่าเขามีความที่สูงมากๆเลยนะคะก็พอแต่งผมออกมาแล้วได้อยู่ค่ะก็หล่อเลิศอยู่นะสำหรับคุณไปจิ้งถิงนะคะส่วนนางเอกได้คุณจางรั่วหนานนะคะซึ่งโอ้โหชาวเน็ตลุมกันฉ่ำเลยค่ะเพราะว่าคุณจางรั่วหนานนั้นบุคลิกแล้วก็แบบรูปร่างอะไรทั้งหลายเนี่ยก็คืออยู่ในโซนของผู้หญิงน่ารักนะคะไม่ได้อยู่ในโซนของแบบผู้หญิงที่แบบสวยคมแบบเตะตาอะไรประมาณนี้ค่ะมันก็เลยขัดกับแฟนๆที่เขาเป็นแฟนของนวนิยายต้นฉบับนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะเดี๋ยวก็ชินกันไปเองนะคะหลายๆเรื่องก็เป็นแบบนี้แหละคือพอประกาศตัวนักแสดงออกมาปุ๊บนะคะก็จะมีคนที่ทั้งชอบใจแล้วก็คนที่ทั้งแบบไม่เห็นด้วยเลยนะคะแต่ว่าคราวนี้มันก็เกิดมาเป็นประเด็นเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราค่อยไปถึงจุดนั้นกันนะคะเอาเป็นว่าการตัดสินใจนะคะเลือกพระเอกกับนางเอกของเรื่องนี้นี่ก็ดูแล้วค่อนข้างยากเหมือนกันเพราะว่าโปรเจกต์เนี่ยมันถูกตั้งชื่อเอาไว้ตั้งนานแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังไม่มีการเคาะนักแสดงที่แท้จริงสักทีนะคะก็เปลี่ยนกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มีการถกเถียงกันมาอย่างไม่สิ้นสุดทีเดียวค่ะเพราะว่าเหล่าบรรดาแฟนๆนะคะก็มีความรู้สึกว่าไอดอลของพวกเขาเนี่ยเหมาะมากๆกับบทนี้ประมาณนี้นะคะแต่ว่าก็ต้องรอความเห็นจากหัวหน้าทีมฝ่ายผลิตนะคะแล้วก็ investor ด้วยใช่ไหมว่าเขาจะสนับสนุนใครให้มารับนะคะบทพระเอกนางเอกในเรื่องนี้นะคะเรามาดูข่าวลือกันดีกว่านะคะบทของซางเหยียนนั้นนะคะคนแรกเลยจริงๆเนี่ยก็คือ คุณซ่งเหวยหลงนะคะ แต่ทีเนี้ยซ่งเหวยหลงถึงแม้ว่าจะมีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เหมือนกับเนี่ยเลยซางเหยียนเลยนะคะ เพียงแต่ว่าน้องซ่งเหวยหลงตอนนั้นน่ะยังมีข่าวข่าวอยู่กับเอเจนซี่เก่าอยู่ตัวแทนเก่าอยู่ เพราะฉะนั้นหวานก็เดาไว้แล้วว่าน่าจะไม่ใช่น้องซ่งเหวยหลง จนกระทั่งนะคะ น้องเขาหลุดออกมาจากไอ้วงจรของไอ้ตัวนั้นน่ะตัวแทนที่เคยดูแลน้องเขาไม่ดีนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็คงจะมีพลังไม่แข็งแกร่งพอที่จะได้มารับบทซางเหยียนในเรื่องนี้นะคะ ต่อจากนั้นเป็นคุณจางหลิงเหอ ซึ่งก็ตอนนั้นโอ้ยดีใจปลื้มปิ่มน่าจะใช่ <laughs> แต่แล้วนะคะก็มาเปลี่ยนเป็นคุณโจอี้หรันค่ะ ก็มาเปลี่ยนอีกซึ่งก็มีความว้าเล็กน้อยเพราะว่า ถ้าโจอี้หลันกับจางหลิงเหอนะคะขอจางหลิงเหอเหมือนกับในแบบเดินออกมาจากนิยายมากกว่า อันนี้เป็นความคิดเห็นของหวานที่อ่านนิยายมานะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าคิดมาติดใจเยอะไม่ใช่อะไรหรอกคนเรามันก็มีความคิดเห็นเป็นของตัวเอง แต่ถามว่าเขาทุกคนเนี่ยหล่อไหมเขาหล่อทุกคนค่ะหลังจากนั้นนะคะก็มาเป็นนางเอกเนาะนางเอกก็จะมีคุณหวังชูหลานคุณจางอี้ซีนะคะคุณจางอี้ซีนี้จะได้รับเสียงสนับสนุนเยอะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเรื่องนี้มันมีอนิเมะค่ะเพื่อนๆแล้วหน้าตาของคุณจางอี้ซีเนี่ยเหมือนกับนะคะเหวินอี้ฝานในเวอร์ชั่นอนิเมะคือเวอร์ชั่นการ์ตูนเนี่ยมากที่สุด เพราะฉะนั้นคุณจางอี้ซีก็ได้รับเสียงสนับสนุนสุดๆนะคะ ส่วนหวานนั้นหวานเชียร์คุณหวังชูหลาน <laughs> เพราะว่าเธอสวยไงเธอสวยจริงๆอ่ะนะคะมันก็แบบมาเป็นเหวินอี้ฝานในแบบฉบับมโน ในนิยายของแอดหวานได้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีนะคะท่านอื่นๆที่เป็นข่าวมาก็คือคุณหลิวเซี่ยหนิงนะคะ แล้วก็มีคุณเมิ่งจืออี้ก็มีข่าว แล้วก็มีคุณจูฉือตันนะคะ ก็มีข่าวเช่นเดียวกัน ซึ่งก็นี่ก็เป็นเหล่าบรรดาสาวๆ ซึ่งมีข่าวว่าจะได้เป็นเหวินอี้ฝานนะคะ แต่ตอนนี้มาเคาะเรียบร้อยแล้วก็คือคุณจางรั่วหนันนั่นเองค่ะใช้เวลานานนะคะ ไม่ต่ำกว่า 6 เดือนทีเดียวกว่าที่จะได้ตัวแบบพระเอกนิ่ง แล้วก็นางเอกนิ่งนะคะ อย่างคุณไปจิ้งถิงนี่ก็ตกลงที่จะเป็นเรื่องนี้เป็นซังเหยียนก็คือข่าวออกมาแบบแน่ๆนอนๆเลยน่าจะเป็นช่วงปลายปี 2023 แล้วนะคะ ซึ่งคุณไปจิ้งถิงนั้นนะคะ มีความสามารถทักษะการแสดงดีแล้วก็ได้รับความนิยมดีมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มี กลุ่มของเหล่าบรรดาแฟนคลับ หรือว่าเหล่าบรรดาของชาวเน็ตบนจีนนั้นมาถล่มคุณไปจิ้งถิงอะไรแบบเนี้ยไม่มีนะคะ แต่ทีนี้ค่ะพอมาถึงนะคะคุณจางรั่วหนันนั้นมีนะคะเพราะว่ามากันเต็มค่ะ ก็ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นความเห็นในแนวที่ ผู้ที่เป็นแฟนของนวนิยายก็จะบอกว่าคุณจางล้วนหนานยังสวยไม่ถึงนะคะยังสวยไม่ถึงเหวินอี้ฝานนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เธอนั้นก็ไม่ได้ขี้เหร่นะเพื่อนๆเราอย่าไปคิดอะไรมากนะคะ <laughs> ก็สงสารเหมือนกันเนาะในเวลาที่แบบดาราผู้หญิงเวลาที่เขาโดนตำหนิเรื่องความสวยเนี่ยมันก็คงจะรู้สึก down ลงอ่ะเพราะว่าทุกคนก็มีความสวยเป็นของตัวเองเพียงแต่ว่าความสวยของเธอนั้นมันไม่ได้ไปเหมือนกับว่าไปถูกใจนะคะไปถูกใจคนทุกคนนั่นเองนะคะเรื่องราวของนวนิยายต้นฉบับนั้นเกี่ยวกับอะไร คือมันก็เกี่ยวกับเหวินอี้ฝานนี่แหละค่ะ ซึ่งเธอนั้นมีปมชีวิตนะคะ ครอบครัวไม่อบอุ่นนะคะ แล้ว เธอนั้นก็ต้องแบบแยกตัวออกมาจากบ้าน แล้วก็มีปัญหากับที่บ้านด้วย เพราะว่าเธอสวยไง ก็จะมีญาตินะคะ ที่เป็นแบบลูกพี่ลูกน้องก็จ้องที่จะข่มขืนเอาง่ายๆ แล้วก็มีคนเอาเปรียบนะคะ มีแต่คนที่แบบอยากจะเอาเปรียบ เพราะฉะนั้นก็แยกตัวมาทำงานและอยู่ในเมืองนะคะ แต่ทีนี้ด้วยความที่ก็ไม่ค่อยมีเงินนั่นแหละ ก็เพิ่งมาเริ่มต้นรับแบบได้งานใหม่เป็นนักข่าวอะไรแบบนี้ก็เลยต้องหาเพื่อนที่จะร่วมแชร์ห้องนะคะ แล้วทีนี้ทางด้านของซังเหยียนของพวกเราในตอนนั้นน่ะเขามีบ้านเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ คือครอบครัวตระกูลซางนี่เขารวยค่ะ ลูกชายพอโตขึ้นมาหน่อยก็มีการซื้อบ้านของตัวเอง แล้วก็ส่วนใหญ่จะแยกออกมาอยู่ด้านนอกนะคะ ก็จะมีแค่ซังจือน้องสาวที่อยู่กับพ่อแม่นะคะ แต่ว่าซังเหยียนนั้นก็จะกลับไปบ้านบ้างบางทีนะคะ แล้วก็บางทีก็มีการไปพักที่มหาวิทยาลัยด้วยในช่วงที่เรียนอะไรแบบเนี้ย แต่พอเรียนจบก็ไปอยู่บ้านของตัวเองนะคะ <laughs> แล้วทีนี้เนี่ยซังเหยียนนั้นน่ะมีความแบบประทับใจแล้วก็รักเหวินอี้ฝานมาตั้งแต่ตอนที่เรียนแบบมัธยมอะไรแบบเนี้ยแล้วก็มีเรื่องราวเคยแบบสัญญากันว่าเดี๋ยวจะเข้ามหาวิทยาลัยเดียวกัน แล้วก็ซางเหยียนอะไรแบบนี้ก็พยายามจะดูว่าเหวินอี้ฝานนะคะ ผู้หญิงที่เขาชอบเนี่ยจะไปเรียนที่ไหนอะไรยังไงเขาจะตามไป แต่ทีนี้เขาเข้าใจผิดคิดว่าเหวินอี้ฝานนั้นจะเรียนที่มหาวิทยาลัยนี้ เขาก็เลยไปสอบแล้วเขาได้นะคะ ส่วนเหวินอี้ฝานนั้นด้วยความที่ชีวิตมันมีปมอะค่ะที่บ้านก็ไม่พร้อม เพราะฉะนั้นเธอก็เลยต้องแบบไม่ได้ไปสอบในมหาวิทยาลัยที่ตั้งใจเอาไว้นะคะ ว่าจะไปเรียนพร้อมๆกับสังเหยียน แต่ว่าก็อยู่อีกเมืองหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นรุ่นพี่นะคะซึ่งเป็นรุ่นพี่ที่จบไปแล้วของ น้องสังจือของพวกเราค่ะ ก็คือน้องสาวของว่าที่สามีในอนาคตนะคะ เรื่องนี้นะคะก็ถือได้ว่าตัวของเหวินอี้ฝานเนาะต้องแบบมีความสวยรูปร่างโดดเด่นนะคะ แล้วก็มีความสวยงาม แล้วก็จิตใจอ่อนโยน แล้วก็ต้องมีความโกโก้ด้วยนะคะ เพราะว่าชอบนอนละเมอ เป็นผลมาจากปมชีวิตของเธอนี่แหละค่ะ แล้วอีตาพระเอกของพวกเราเนาะตอนแรกด้วยความที่ต้องการจะ renovate ห้องนะคะ จะแบบซ่อมแซมห้องตกแต่งห้องใหม่อะไรประมาณนี้ประมาณว่าเกิดอุบัติเหตุนะคะ ไฟไหม้จากห้องอื่น แล้วก็มาลำรามทำให้ห้องเขามีความเปื้อนเปอะสกปรกค่ะ ก็เลยใช้อยู่ไม่ได้นะคะ ทีนี้ค่ะโอ้โหตายแล้วด้วยความบังเอิญมากๆค่ะโชคชะตาสุดๆ เหมือนในโลกนิยายเลยนะคะ <laughs> ก็ทำให้เพื่อนของเพื่อนนะคะก็มาเป็นแฟนกับเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของนางเอกอีกทีหนึ่งก็เลยอ้าวฉันมีคนหนึ่งที่เขาหาที่พักอยู่อะไรแบบนี้ก็เลยอ่ะให้มาอยู่ร่วมกันนะคะพออยู่ร่วมกันแล้วตายแล้วค่ะมันก็มีความรู้สึกว่าได้มาเจอเหมือนกับโจทย์เก่าแล้วก็ความติดค้างในใจนะคะอย่างเหวินอี้ฝานกับเหวินอี้ฝานเนี่ยฝ่ายหญิงก็จะมีความติดค้างในใจหลายๆเรื่องกับทางด้านซางเหยียนนะคะแต่ว่าไม่ได้เป็นความรู้สึกโกรธแค้นอะไรแต่เป็นความรู้สึกว่า เขาคงไม่ชอบเราหรอกคือเขาคงแบบคือยังไงอะคิดไปในแบบที่ไม่ใช่เลยทั้งที่พระเอกนี่โอ้โหรักนางเอกมากๆเลยนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะเรื่องราวมันก็สนุกสนุกขึ้นมาเพราะนางเอกเราชอบละเมอใช่ไหม <laughs> ละเมอเสร็จนะคะพระเอกแทนที่จะล็อกห้องไม่ล็อกค่ะเปิดห้องกว้างไว้เลยนะคะรอให้นางเอกเข้ามาหาตอนกลางคืนแล้วพอห้องตัวเองซ่อมเสร็จแล้วทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ไม่ยอมกลับนะคะก็มาเนี่ยอยู่เช่าห้องกับนางเอกต่อไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> เป็นความร้ายกาจนะคะร้ายกาจของซางเหยียนแล้วก็คือผู้ชายชอบเก๊กอ่ะชอบเก๊กแล้วก็แบบคือเหมือนกับว่าไม่ใส่ใจแต่ที่ไหนได้โอ้โห ทุกเม็ดนะคะใส่ใจสุดๆค่ะแต่เวลาอยู่ต่อหน้าสาวในช่วงแรกก็มักจะทำเป็นแบบไม่ใส่ใจไม่ห่วงใยอะไรเงี้ยแต่ทุกการกระทำนะคะคนตรงกันข้ามกับคำพูดเลยอะค่ะจนกระทั่งพวกเขาเริ่มคบกันนะคะก็หวานโคตรๆเลยอะนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะก็จะมี ต้วนเจียฉีนะคะให้พวกเราได้เห็นด้วยนะคะในเรื่องก็คือน้องจ๋ายมาเล่นบทนี้นะคะจ๋ายเสี่ยวเหวินนั่นเองค่ะก็น่ารักมากๆเลยนะคะส่วนสำหรับนะคะซังจือนั้นได้น้องจางเหมียวอี้มาแสดงนะคะซึ่งตัวละครนะคะซังจือนั้นมีความน่ารักเนาะซึ่งยังไงยังไงเนี่ยก็อย่าไปว่าน้องจางเหมียวอี้เลยนะคะเพราะว่ามีคนเปรียบเทียบกับน้องเจ้ารู้ซือเยอะแหมน้องเจ้ารู้ซือเธอก็มีโปรเจกต์มากมายเป็นของตัวเองนะคะถ่ายทำอยู่ด้วยไม่มีเวลาว่างมาแสดงเรื่องอื่นๆหรอกเพราะฉะนั้นก็ต้องเปิดใจกว้างกันเนาะสำหรับชาวเน็ตจีนนะคะตอนนี้ก็น้องจางเหมียวอี้ก็โดนถล่มเช่นเดียวกันเพราะว่าก็โดนเอาไปเปรียบเทียบกับซางจือที่น้องเจ้ารู้ซือแสดงนะคะ <laughs> ก็ไปกันใหญ่ค่ะก็กระแสนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็ทุกคนก็เดาว่าน่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ได้เรตติ้งที่ดีมากๆเพราะว่าแฟนนิยายก็เยอะมากๆเลยนะคะก็รอชมแล้วก็ในจุดของที่เป็นเรื่องราวในส่วนของซางจือนั้นก็สร้างความประทับใจแล้วก็อยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวของพี่ชายคือซางเหยียนบ้างนะคะมาทีนี้เรามาดูถึงกระแสที่คุณจางรั่วหนันถูกว่าอยู่ฉ่ำๆในขณะนี้นะคะก็คือบทของเหวินอี้ฝานนั้นจะต้องเป็นคนที่สวยเพิดพิงนะคะรูปร่างหน้าตาต้องเป็นแบบ ระดับนางเอกอะแบบคนเห็นแล้วชอบทันทีเลยนะคะอยากเป็นเจ้าของอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งคุณจางรั่วหนานนั้นก็อยู่ในหมวดหมู่ของดาราที่มีความน่ารักมากกว่าความสวยนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นก็ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าโอ้โหห่างไกลนะคะจากเหวินอี้ฝานใน ในหนังสือเป็นอย่างมากเลยนะคะ ไปคนละโลกเลยประมาณนี้นะคะ จุดเด่นบนใบหน้าของเหวินอี้ฝานก็คือดวงตาของจิ้งจอกสาวที่กลมโตและเชิดขึ้นนะคะ ซึ่งณจุดนี้ทุกคนก็ตำหนิคุณจางรั่วหนานแล้วว่าไม่มีนะจุดนี้ โอ้โหค่ะ ก็แรงอ่ะแรง ก็บอกแล้วว่าการเป็นดาราแล้วเป็นนางเอกเนาะแล้วมาถูกตำหนิเรื่องความสวยความงามเนี่ยก็จะทำให้มีความแบบเสียศูนย์นิดๆแหละหวานว่านะคะ คือก็มั่นใจว่าตัวของเธอนั้นมีความสวยน่ารักเพียงพอเพียงแต่ว่ามันไม่ไปเข้ากับสิ่งที่แฟนๆของนวนิยายเขาคิดกันนั่นเองค่ะ แต่ณจุดนี้นะคะไม่เป็นไรผู้หญิงอีกคนก็โดนน้องจางเหมียวอี้ก็โดนนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วโดนทั้งนักแสดงที่มารับบทเป็นเหวินอี้ฝาน แล้วก็นักแสดงที่มารับบทเป็นสางจือกันเลยทีเดียวค่ะ น้องจางเหมียวอี้นะคะ นอกจากจะโดนเรื่องหน้าตาว่าสวยน่ารักไม่เท่ากับน้องเจ้าลู่ซือแล้วยังโดนเรื่องทักษะการแสดงด้วยนะคะ แล้วก็การแสดงอารมณ์ต่างๆที่รับละครมาเรื่องก่อนหน้านี้นะคะ ก็ยังโดนตำหนิว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นธรรมชาติมากเกินไปก็คือหินต้นไม้ก้อนดินอะไรประมาณนี้นะคะโอ้ยณจุดนี้ก็ต้องให้เวลาน้องเขาในการพัฒนาเนาะเอาเป็นว่าพวกเรา ชินกันแล้วแหละสำหรับเรื่องแบบนี้นะคะ เปิดกล้องมาทีไรก็มีข่าวตามมาด้วยเป็นขโยงขนาดนี้โดยเฉพาะข่าวลบมา <laughs> ก็มีมาหลาย ๆ เรื่องแล้วนะคะ เราต้องรอดูผลงานของพวกเขาเราอย่าเพิ่งไปตัดสินอะไรเลยนะคะ เอาละค่ะ ก็ถ้าไม่มีใครถามเราเราก็ไม่ต้องพูดจริงไหม <laughs> แต่ถ้ามีใครถามเราเนาะเราก็บอกนิดนึงว่าโอเค คนที่แบบว่าน่าจะมาเป็นนางเอกของเรื่องมันน่าจะเป็นใครได้บ้างอะไรประมาณนี้ก็คงจะพูดได้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ เดี๋ยวเรารอดูเรื่องนี้กันนะคะ วันนี้วันไหนยังไงก็เธอค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงหวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ